มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ ในช่วงตอนนี้นะครับ โอ้มีคนเยอะแยะเลยนะครับ ทีมช่างก็ กำลังมาเก็บงานนะครับเพื่อจะให้ ราวกันตกราวบันไดนะครับ ให้เสร็จ โอ้สวัสดีครับ ปาดโถ
จ้า
ร่วมแรงร่วมใจขนาดเนาะ
จ้า
อืม ชีวิตนี่ ลบแต่หญ้าเนาะ
แม่
จาก ไปถอนหญ้าอยู่ให้หน้าแล้วก็ขึ้นมาถอนพี่เนาะ
นี่ละยากำจัดหญ้า
อ๋อยายกำจัดหญ้าบ่
เออ ยากำจัดหญ้าไม่ใช่ต้องใช้ยา
นี่นะครับ
ใช่
ครับ ก็เริ่มทำความสะอาดเก็บกวาด ถ้าพวกหญ้าพวกอย่างนี้จะไปทิ่มใส่ครับ
บ่
ฮะ
ในบ่
ข้างอ๋อมันมีบ่อเนาะ
ถ้ามันเหลือบ่แล้วก็ชี้ใจรถช้างเดียวแล้ว
อืม ผมโมไซค์มาครับ
เอารถยนต์มามือใหม่ใส่ถุงดำไว้
ครับผม
อย่าไปทิ่มสายเขาทิ่มในสายบ้านดงหลวงบอก
โอ้มีแล้วครับ
มันดงหลวงหลายตัวเนาะเดี๋ยวทิ้งขยะนะ
ครับ บ้านผมอยู่แล้วทิ้งขยะ
เออ ว้าวอยู่วานว่าคุณเจ้าอยู่เขาช่างเดียวไปทิ้งให้ให้ตีแล้วเหรอ
อ่านะครับก็ จากการเป็นการอ่า
มันมีน้ำบ่มันมีน้ำ
เริ่ม ทำความสะอาดเนาะ รอบๆอาคารเลยนะครับ อ๋อต้องถากออก รอบไปเลยป่ะครับ อ๋อเก็บเศษปูนเศษอย่างเนาะ เอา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  นะครับ ก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับในรอบ บริเวณบ้านนะครับ ต้องเก็บต้องทำความสะอาดนะครับเพราะว่า เป็นบางจุดที่ นะครับ ทีมช่างเพิ่นยัง ไม่ว่างที่จะมาทำก็เลยต้องทำความสะอาดก่อนนะครับตามที่น้องหนูนะครับ ได้พูดไว้นะครับ ก็เลย ให้มันสะอาด เวลามองมาก็ จะได้สวยงามนะครับ เพื่อจะได้ตัดแต่งนะครับ เศษปูนเศษอะไรเก็บออกให้หมดนะครับ ให้มันสวยงามนะครับ ในด้านรอบ ตรวจรอบอาคารนะครับ <coughs> ก็ถ้าเราเก็บเศษพวกอิฐพวกอะไรออกแล้วก็ เวลา ตัดหญ้าตัดอะไรมันจะได้ตัดทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย ก็คงต้องใช้เวลา สองสามวันนะครับ ไปผู้หาไปผู้เอาพัวไปก็ได้ สบักสบอมเมื่อระบุลมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อ่าพัว พัวเอามาอยู่บ่ เอาพัวมา
นี่ผมขี่เหรอ
บอบอเอาพัว อันตัวนี้นะตัวดินทรายเนี่ยซากขึ้นมาพี่เลย ตรงนี้ก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะเทนะครับ เทฐานอ่า เพื่อ อ่า ตั้งศาลพระภูมินะครับ ตั้งศาลพระภูมิ พี่ละหามพี่ เอาเกณฑ์นะ ตัวนั้นก็สั้นสั้น สั้นออกมาทางพี่ก็ได้อันตัวหินนี่นะ ตัวหินนี่สั้น สั้นละให้มันให้ให้เนื้อมันทำนี่ล่ะ ตัวน่ะเขาที่เขาที่ว่างไม่แบบนะ เขาที่เทเป็นเลย แม่นบองไอขีดไว้หันละมันจังบดเสียแห้งหลาย ตอนนี้น้องเหี่ยวก็กำลังทำความ โกยทรายนะครับปรับพื้นที่เพื่อ อ่าทำ อ่า ฐานศาลพระภูมินะครับ ตรงนี้ก็ยังทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ
เจ้าของขายลอตเตอรี่นะ เออ ที่จะแปดสามแปดสามขายอะไรเขาเออ เขา
วันนี้เป็นวันทำความสะอาดโลก
อันนั้นบอย
เมื่อวานเป็นไงครับ ถามหน่อยสิครับ คุณเป็นยังไงครับเมื่อวานครับ
ไม่เป็นไง
ไงหลังเงือบเลยใช่ไหม
แมน
โอ้ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะคนบ่ มีโชคนี่เนาะ
เมื่อก้อนเลย
บ่
เราเมื่อป้า
ไทยถือไปแล้ว
หันแล้ว
ท่านกระทืออีก
อือ
โอ้มันบอกอยู่เลยเนาะ
มันว่าในหิวถุงฟ้าแปดสามเหรอ
เออ
หาได้น้อยคนแล้ว
เออ
บ่ได้หลายปลาไปตั้งหลายไปได้น้อยคือว่าเขาเอาให้น้อย
อืมอืมอืม ซื้อลายก็ได้เนาะ
อืม
เอาละพอหอมปากหอมคอ
แม่น เออเป็นแบบไหนดังดังดัง
อืม มัน ตรงกับเลขอันนั้นเด้
เนาะ
อืมเลขดัง
เลขสมบัติกับเลขอัน นายกขายดีกว่าหมู่
อืม
ลอตเตอรี่หาจนบ่มี ไปออกเลขเก้าโอ้หัวเย็นหมดแผ่นดิน
นี่ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับรอบๆบริเวณบ้านนะครับเพื่อ ให้พื้นที่มันโล่งเวลาอ่า
อืม
ตัดหญ้าจะได้ ตัดแบบสบายๆนะครับ เก็บพวกที่เป็นเศษไม้เศษปูนแค่นั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ